หลังจากเมื่อวานนี้นะคะไปเยี่ยมดีเจฝีปากกล้ามดดำที่รายการแฉแต่เช้ามาแล้วค่ะ เช้าวันนี้นะคะ นักล่าฝันก็บุกไปหาคนข่าวคนดังคุณสรยุทธ์ค่ะ จากรายการเรื่องเล่าเช้านี้ อีกทั้งยังโชว์ท่าเต้นสุดฮิตกังนัมสไตล์ส่วนสาวเนสเนี่ยแหมเจ็บหลังนะคะ ก็เลยไม่ได้โชว์ค่ะ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
คุณหมอว่าจะหายขาดไหมล่ะคะ คุณหมอว่าอาการนี้มันปกติก็ไม่มีทางหายขาดค่ะ ก็คือต้องรักษาไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าในในในเคสของนี้ก็คือเป็นระยะแรก สามเดือนคือฉีดยาสามเดือนถ้าถ้าไม่หายภายในสามเดือนคือต้องผ่า แต่ว่าคุณหมอว่าทุกทุกเคสที่เป็นแบบนี้ก็คือสามเดือนก็จะหายเป็นปกติค่ะ
แล้วอาการตอนนี้เป็นเป็นยังไงบ้าง
ก็มีปวดนิดหน่อยค่ะ เวลาเดิน ลงส้นมากเกินไปแล้วเวลาเวลานั่งหรือว่านั่งรถ มันจะ มันมันมันจะขยับเขยื้อนอย่างเงี้ยค่ะก็จะก็จะเจ็บสันหลังนิดหน่อย แต่ก็ดีดีขึ้นจากครั้งแรก ๆที่เป็นค่ะเนทก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แฟนคลับทุกคนแล้วก็ทุกคนที่เป็นห่วงคอยให้กำลังใจเนทนะคะ กระแสที่แบบตอบรับมาก็คือแบบเป็นห่วงเนทจริงๆค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยแล้วก็เดี๋ยวเนทจะสัญญาว่าจะดูแลตัวเองดีๆ แล้วก็จะพยายามทำผลงานเพลงออกมาให้ดีๆ แล้วก็จะมีโชว์ดีๆ กับคอนเสิร์ต ก้าวเกินคาดนะคะกับ เอ เอฟ เก้า ค่ะ
วันนี้รู้สึก เราก็ไม่รู้สึกเหนื่อยอะไร เพราะว่าเราก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่คอยมาทำข่าวเรามาเป็นกำลังใจให้เราเรื่องซิงเกิลของเรานะครับ ก็กำลังคุยกันอยู่ว่าสไตล์ของแต่ละคนใครเหมาะสมยังไง เพราะว่าทุกคนมี character ที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าใครเป็นแนวไหนก็น่าจะออกมาตามที่ทุกคนต้องการ ก็รอติดตามชมกันอีกไม่นานแล้วครับเคว่าคงจะได้ติดตามผลงานของพวกเราครับ
หลังจากนั้นค่ะน้องๆ ก็ได้เดินทางไปร่วมงานลุมพิธีกำเนิดแห่งแสงธรรมที่สยามพารากอน เป็นการออกงานอีเวนต์ครั้งแรกของนักล่าฝัน ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆ อย่างดีเลยนะคะ
อืม